อ่า
ถูกรางวัล ถูกรางวัลไหนครับ
รางวัลที่ห้าครับ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่ศาลปู่ขาวนะคะหมอดูพลังเทพนะคะ แม่นยำมหัศจรรย์รู้อดีตรู้ปัจจุบันรู้อนาคตนะคะ ดูทางเทพและดูทางญาณนะคะรับติดตั้งศาลพระภูมิแก้อาถรรพ์ต่างๆนะคะถ้าคุณผู้ชม ท่านใดที่สนใจอยากดูดวงหรือตั้งศาลก็สามารถโทรมาได้นะคะที่เบอร์อาจารย์ปู่ขาวโดยตรงนะคะคุณผู้ชมเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
เก้าดอกครับเก้าดอกทุกคนเก้าดอกของพระศาสดาสาธโวข้าสัตบุรุษนับถือพระพุทธศาสนาชายันตุจงฟังคำข้าเสด็จมาอย่าช้าทีจบบทสก้าเมไทยเทเวศทั่วท้องที่ธรรมัสวรรณกาโลลงผู้จะตั้งใจ
ลูกจะตั้งใจ
เชื่อถือ
เชื่อถือ
และศรัทธา
และศรัทธา
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทุกทุกพระองค์
ทุกๆพระองค์
ลูกเกิดเป็นมนุษย์
ลูกเกิดเป็นมนุษย์
ย่อมไม่รู้
ย่อมไม่รู้
ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ
ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ
ถ้าลูกล่วงเกิน
ถ้าลูกล่วงเกิน
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้
ลูกขอขมาลาโทษ
ลูกขอขมาลาโทษ
ไว้ณที่นี้ด้วยเถิด
ไว้ณที่นี้ด้วยเถิด
ตั้งแต่นี้ต่อไป
ตั้งแต่นี้ต่อไป
ลูกจะตั้งใจ
ลูกจะตั้งใจ
เชื่อถือ
เชื่อถือ
และศรัทธา
และศรัทธา
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และครูบาอาจารย์
และครูบาอาจารย์
หน้าและรับหลัง
ทั้งต่อหน้าและรับหลัง
ขอท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงประทานพร
จงประทานพร
ให้ลูกด้วยเถิด
ให้ลูกด้วยเถิด
สิ่งที่ผ่านมา
สิ่งที่ผ่านมา
ถ้าลูกล่วงเกินไว้
ถ้าลูกล่วงเกินไว้
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้ลูกด้วยเถิด
ให้ลูกด้วยเถิด
ตั้งแต่นี้ต่อไป
ตั้งแต่นี้ต่อไป
ลูกน้อมถวายในครั้งนี้
ลูกน้อมถวายในครั้งนี้
ขอองค์พ่อศิวะ
ขอองค์พ่อพระศิวะ
ผู้ยิ่งใหญ่บนสวงสวรรค์
ผู้ยิ่งใหญ่บนสวงสวรรค์
เสด็จพ่อนารายณ์
พ่อนารายณ์
เสด็จพระแก้วมรกต
เสด็จพระแก้วมรกต
พ่อท่านท้าวมหาพรหมทุกๆพระองค์
พ่อท่านท้าวมหาพรหมทุกๆพระองค์
องค์พระสยามเทวาธิราช
องค์พระสยามเทวาธิราช
พ่อพระการ
พ่อพระการ
พระแม่อุมามหาเทวี
พระแม่อุมามหาเทวี
พ่อปิยมหาราช
พ่อปิยมหาราช
พระนางเรือล่ม
พระนางเรือล่ม
พระแม่สุนันทา
พระแม่สุนันทา
พระแม่รัศมี
พระแม่รัศมี
พระแม่หมื่นปี
พระแม่หมื่นปี
ขอท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงเสด็จมา
จงเสด็จมา
ประสิทธิ์ประสาท
ประสิทธิ์ประสาท
ประทานพร
ประทานพร
ความร่มเย็นเป็นสุข
ความร่มเย็นเป็นสุข
ของบังเกิดแก่ลูกและครอบครัว
ขอบังเกิดแก่ลูกและครอบครัว
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอคุณบิดามารดา
ขอคุณบิดามารด
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
และอุปัชฌาย์ทั้งหลาย
และอุปัชฌาย์ทั้งหลาย
หลวงปู่เทพ
หลวงปู่เทพ
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
ปู่ฤาษีลิงดำ
ปู่ฤาษีลิงดำ
หลวงพ่อกก
หลวงพ่อกก
หลวงพ่อโอภาสี
หลวงพ่อโอภาสี
ด้วยบารมี
ด้วยบารมี
ในหลวง
ในหลวง
และพระราชินี
และพระราชินี
พระบิดา
พระบิดา
สมเด็จย่า
สมเด็จย่า
บูรพากษัตริย์ธิราชเจ้า
บูรพากษัตริย์ที่ราชเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆราชการ
ทุกๆราชการ
จงเสด็จมา
จงเสด็จมา
ประสิทธิ์ประสาท
ประสิทธิ์ประสาท
ประทานพร
ประทานพร
ความสว่างไสว
ความสว่างไสว
ในชีวิตของลูก
ในชีวิตของลูก
จงบังเกิด
จงบังเกิด
อิทธิฤทธิอิทธิผล
อิทธิฤทธิอิทธิผล
ขึ้นมา
ขึ้นมา
ในฉับพลัน
ในฉับพลัน
ณกาลบัดนี้ด้วยเถิด
ณกาลบัดนี้ด้วยเถิด
พุทธเทวา
พุทธเทวา
ธรรมเทวา
ธรรมเทวา
สังฆเทวา
สังฆเทวา
ปัจจขันเทวา
ปัสถานเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ตั้งแต่นี้ต่อไป
ตั้งแต่นี้ต่อไป
บุญกุศล
บุญกุศล
ของลูกที่มีอยู่
ของลูกที่มีอยู่
ลูกเกิดมาชาติใดภพใด
ลูกเกิดมาชาติใดภพใด
ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
ที่เกิดเป็นมนุษย์
ที่เกิดเป็นมนุษย์
ที่มีบุญบารมีอยู่
ที่มีบุญบารมีอยู่
ขอแผ่ให้แก่
ขอแผ่ให้แก่
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ณที่นี้
ณที่นี้
วิญญาณผีไต้หงไต้หา
วิญญาณผีไตหงไตหา
สัพพเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
ขอมารับกุศลบุญผลบุญ
ขอมารับขอมารับบุญกุศลผลบุญ
ที่ลูกมีอยู่
ที่ลูกมีอยู่
ให้มีแต่ความสุข
ให้มีแต่ความสุข
ทุกรูปทุกนาม
ทุกรูปทุกนาม
ที่ทุกข์ขอให้พ้นทุกข์
ที่ทุกข์ขอให้พ้นทุกข์
ที่สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้น
ที่สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้น
ขอบังเกิด
ขอบังเกิด
อิทธิฤทธิอิทธิผล
อิทธิฤทธิอิทธิผล
ขึ้นมา
ขึ้นมา
ในฉับพลัน
ในฉับพลัน
ณกาลบัดนี้ด้วยเถิด
ณกาลบัดนี้ด้วยเถิด
พุทธเทวา
พุทธเทวา
ธรรมเทวา
ธรรมเทวา
สังฆเทวา
สังฆเทวา
ปัจจขันเทวา
สถานเทวา
โอเชมิ
โอเชมิ
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ พระแม่นางธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพพระเพิงพระพลายพญาครุฑพญานาคคนจันทร์กุมพันธ์พระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองดวงเมืองหลักเมืองเจ้าพ่อประการไดยศรีเจ้าพ่อเจ็ดตะคุบเขากองเขาวังปู่อินปู่จันทร์ปู่มั่นปู่คงปู่เจ้าสมิงพรายปู่เจ้าเขาเขียวกรมหลวงทุกไหน อ่ะ นี่
เลขตัวไหนครับ
อ่า เก้าเดี๋ยวนะเอาอะไรเนี่ย หกหกเก้าสอง หกเก้าสอง โอเคนะ วันที่หนึ่งเมษา ขอให้ทุกคนโชคดีครับ อ่า
ถูกรางวัล ถูกรางวัลไหนครับ
รางวัลที่ห้าครับ
สองใบแล้วครับ
ห้าสองใบครับ
อ๋องวดที่แล้วที่อาจารย์ให้เก้าสี่นะ
สี่เก้าสี่ ถึงจะบอกลูกศิษย์ทุกคนให้ซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้บ้างอาจจะเข้ารางวัลใหญ่ๆที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรก็ได้ ใช่ไหมอันนี้ก็ถูกให้เห็นไง
ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า หลังหวยออกซื้อไม่ได้เนี่ยมันซื้อก่อนหวยออกนะเรื่องโอเค
ใช่ใช่ครับ พอก็เห็นวันที่อยู่ชัดเจนแล้วของงวดงวดที่แล้วครับ
เออโอเคใช่ใช่
งวดนี้อาจารย์ มองเห็นเป็นเลขอะไรครับ ปฏิทินนะครับ
ปฏิทินให้สี่กับแปดห้า
แปดสี่แปดห้าเลยครับ
อ่า ตาตาตั้มเห็นเป็นไง
ผมก็เห็นเป็นแปด
แปดอยู่กลาง
ใช่ครับมีสี่อยู่บนแล้วก็มันจะเป็น เป็นเจ็ดข้างล่างถ้าถามผมนะครับ สี่แปดเจ็ดถ้าถามผมนะครับ แต่มองเป็นห้าก็ได้เหมือนอาจารย์ว่า
เป็นห้าก็ได้
ครับข้างล่างนะ
สี่แปดห้าห้าแปดสี่
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับอาจารย์
เห็นไหม ขยับเออนี่โอเคได้ละ งวดต่อไปปูให้
สี่แปดห้านะครับ
สี่แปดห้าครับผมสี่แปดห้า ทางงวดนี้มันจะเบิ้ลต้องเบิ้ลตรงนี้ทีนี้
ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตาม
ถ้าจะเบิ้ลเลยครับ
อ่า
นี้นะคะ คุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอเคนะ